ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราขอนำเสนอรถ SUV ขนาดเล็กที่ทั้งแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยเสน่ห์ระดับโลก นั่นคือ Suzuki Jimny Sierra รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นล่าสุดของรถออฟโรดสายพันธุ์แท้ที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ พร้อมเติมเต็มความทันสมัยเพิ่มความน่าใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่แรกเห็น Jimny Sierra สองพันยี่สิบห้า ก็โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งแบบไม่เกรงใจใคร ตัวถังทรงกล่องแบบคลาสสิกยังคงอยู่ พร้อมเสาแนวตรงหลังคาเรียบและฝากระโปรงหน้าทรงเปลือกหอยสีดำเงาช่วยขับบุคลิกที่ดูดุดัน มั่นใจและพร้อมลุยทุกเส้นทางซุ้มล้อขนาดใหญ่กระจังหน้าทรงห้าช่องไฟหน้าเล็ดและความสูงจากพื้นถนนที่มากทำให้รถคันนี้มีความเป็นออฟโรดเต็มขั้นในขนาดที่กระทัดรัดและดูทันสมัย สิ่งที่น่าทึ่งคือซูซูกิสามารถคงขนาดตัวรถให้เล็กเพื่อความคล่องตัวในเมือง แต่ในขณะเดียวกันก็เสริมบุคลิกที่แข็งแรงเหมาะกับการผจญภัย ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ยางที่ดูแข็งแรงขึ้นและชุดไฟที่ปรับปรุงใหม่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถได้อย่างลงตัว จะจอดอยู่ในโชว์รูมหรูหรือวิ่งลุยโคลนในป่า Jimny Sierra ก็ยังดูเหมาะสมกับทุกสถานการณ์ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ใส่ใจมากยิ่งขึ้น Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเป็นรถสายลุยที่ใช้งานได้จริง แต่ก็มีความเรียบหรูเพิ่มขึ้นเบาะหนังสีดำให้สัมผัสที่แน่นและนั่งสบาย แผงคอนโซลออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียงอุปกรณ์ควบคุมทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเรียบง่าย ใช้งานสะดวกทั้งปุ่มหมุนและสวิตช์แบบโยกที่ให้สัมผัสแน่นหนาและดูมั่นคง ตำแหน่งเบาะคนขับถูกยกสูงให้สามารถมองเห็นได้รอบคันอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Jimny มาโดยตลอดรุ่นใหม่นี้เพิ่มความสะดวกสบายด้วยฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติกล้องมองหลังระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง โดยไม่ทิ้งกลิ่นอายความวินเทจที่แฟนๆยังหลงรัก ใต้ฝากระโปรงของ Jimny Sierra สองพันยี่สิบห้า ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบธรรมดาจับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดที่ปรับปรุงให้ราบรื่นขึ้น แม้ตัวเลขแรงม้าอาจไม่โดดเด่นแต่ไฮไลท์จริงๆ คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ AllGripPro พร้อมเกียร์ Low Range ที่ทำให้ Jimny ลุยได้ทุกสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางชันลุยน้ำหรือลุยทราย Jimny ก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ โครงแชสซีแบบ ladder frame ระบบช่วงล่างแบบคานแข็ง สาม จุดพร้อมคอยล์สปริง และระยะยื่นหน้าหลังที่สั้นทำให้ Jimny เป็นรถที่พร้อมลุยของจริงในทุกสถานการณ์ และที่สำคัญมันยังเป็นหนึ่งในรถที่มีความสามารถออฟโรดแบบแท้จริงในขนาดตัวที่เข้าถึงได้ง่ายในตลาดปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้ Jimny Sierra รุ่นนี้พิเศษอย่างแท้จริงคือ บุคลิก ของมันรถคันนี้ไม่พยายามเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ มันซื่อสัตย์ดิบเท่และเต็มไปด้วยเสน่ห์ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า Suzuki ได้ปรับปรุงให้มันดูหรูหราขึ้น ใช้งานสะดวกขึ้นและเหมาะกับวิถีชีวิตยุคใหม่มากยิ่งขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเมื่อเทียบกับระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี และด้วยน้ำหนักตัวรถที่เบาทำให้ประหยัดกว่ารถออฟโรดทั่วไป การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำในความเร็วต่ำ โดยเฉพาะในที่แคบส่วนการขับทางไกลหรือความเร็วสูงอาจจะไม่ได้โดดเด่น แต่ Jimny ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็ว มันคือรถที่ให้คุณรู้สึกอิสระมีพลังและขับขี่สนุก ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน ด้วยระบบเตือนออกนอกเลนถุงลมนิรภัยคู่ระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน ระบบควบคุมเสถียรภาพ และจุดยึดเบาะนิรภัยสำหรับเด็ก ISOFIX Suzuki ยังคงรักษาความเรียบง่ายที่ทุกคนรักไว้ พร้อมกับเติมเทคโนโลยีที่จำเป็นอย่างพอดี สรุปแล้ว Suzuki Jimny Sierra สองพันยี่สิบห้า คือรถที่หายากในยุคนี้มันคือหนึ่งในรถออฟโรดขนาดเล็กไม่กี่รุ่นที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณแบบดั้งเดิมเอาไว้ พร้อมความทันสมัยที่ทำให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น มันทั้งดิบหรูสอมาดและใช้งานได้จริง หากคุณเป็นคนที่ชอบการผจญภัยรักความเรียบง่าย และต้องการรถที่มีสไตล์พร้อมลุยในทุกเส้นทาง Jimny Sierra คันนี้คือรถที่คุณควรลองสัมผัส ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองหรือกลางป่า มันคือรถที่ทำให้คุณยิ้มทุกครั้งที่ได้ขับ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MKR Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า